สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันเมกาจากสาขาวงสว่างนะคะวันนี้นิสสันนอน้ำพามาชมคันนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ราคา 1,567,000 บาท เพราะจะมีค่าสี 12,000 บาท แต่วันนี้ มันมีความว้าวเขามีความว้าวขึ้นมานิดหนึ่ง หนึ่งเลยโลโก้เทอร่าอันนี้อาจจะเดิมๆไปหน่อยโลโก้นิสสันดำแดงนะคะตัวนี้ถัดมาอันนี้ติดรถมาอยู่แล้ว แต่ทีนี้เขาบอกว่านิสสันมอเตอร์บอกมีซุ้มล้อมาให้ด้วย ซุ้มล้อนี่ของแท้นะฮะของแท้เม็ดสี metallic เนี่ย balance กับไอตัวที่น้ำทำแถมให้เลยคือพ่นดำตัวนี้สีเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่โดนแดดสีนี้ตัดกันมากพอๆกับสีเทาลัมโบเลย ตัวนี้ลูกค้าเขาบอกว่าเขาแนว โหดๆนิดนึง ชอบเที่ยวแคมป์ต่างๆ นานานะคะพี่คนนี้ก็เลยบอกว่าขอเป็นยาง MONSTER ได้ไหมจัดการให้นี่พี่ลองดูเด็อันนี้น้ำเน้นย้ำเลยนะ ตัวนี้กลายเป็นว่าเดี๋ยวเชื่อเหอะ คลิปต่อไปหรือคันต่อไปจะต้องใส่คิ้วล้อกันเกือบทุกคันแน่นอนเพราะว่าสวย ตัวน้ำเองชอบเลยว่าสวยจริงๆนะคะถัดมาตัวนี้เบ้ามือแท้จัดการให้นะคะกันศาสตร์จัดการให้มาพร้อมด้วย scuff plate แท้ อันนี้ของแท้จากโรงงานเลยนะคะโอเค นอกนั้นก็จะเดิมๆเลยไม่มีได้มีอะไรแตกต่างขึ้นมาก็หลักๆจะให้ดูว่าสีในแต่ละสีเวลาที่ติดคิ้วล้อหรือเปลี่ยนยางหรือพ่นดำเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้เลยลูกค้าบอกว่าเทอร่าไม่ต้องพ่นนะ ให้ดูตัดกันสักนิดนึงก่อนนะคะดำแดงเดิมๆตัวนี้นะครับ แล้วก็มาด้วย อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่6ไปแล้ว <laughs> ลองจากยางนะคะฝาครอบน้ำมันของแท้เลยนะคะ ด้านในก็เดิมๆเลยตัวนี้เรามีผ้ายางกระดุมเข้ารูปมาให้ด้วยนะครับ นะฮะตัวนี้สวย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  สวยมาก นะฮะเฮ้ยมีอะไรของมะเนี่ยแหม ลูกค้าบอกของขวัญ ให้ลูกค้าไม่ได้ลูกค้าบอกเลยค่ะของขวัญปีใหม่ 3M 3M นี่โฆษณาต้องเข้าน้ำมั้งนะ แจกทุกปีเลยอ่ะ มาด้านนี้เลยด้านนี้ สวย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 เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันค่ะว่าศักราชในปีนี้มกราคม2567 มีอะไรบ้าง โปรโมชั่นนะคะในเดือนมกราคม2567 นี้ แน่นอนเลยนะคะก็ดาวเริ่มต้น 19,999 บาท ผ่อนสบายถึง 84 งวดด้วยกัน หรือท่านเคยจัดกับนิสสันลิสซิ่งมีสำเนาเล่มรถเก่านิสสันสิทธิพิเศษ สิทธิข้าราชการพิเศษ ส่วนลด10,000ฟรี safe 6 ครั้งนะคะหรือ เอาบัตรประชาชนสำหรับลูกค้าเก่านิสสันลิสซิ่งไปเช็คก็สามารถดาวน์0 บาท ดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ วันนี้เขาบอกว่ายังมีแคมเปญเดิมคือแถมโลโก้นะคะคิ้วนะคะคิ้วแท้แล้วก็ตัว scuff plate แท้มาให้ด้วย แล้วก็หลังคาดำพ่นสวยๆแบบนี้ก็มีบริการเหมือนเดิมยางนะคะก็ลูกค้าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ก็มีทุกในโปรโมชั่นให้อยู่แล้ว อัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเดือนนี้คือ 0.99% นะคะดาว 25 48 งวดนะครับหรือในกรณีที่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษ 84 งวดเราก็มีให้ ก็ทักทายน้ำมาที่เบอร์ 999 1449 หรือ ID Line NAAM 1025 พบกับน้ำได้ที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่าง สวัสดีค่ะ